Lamine Yamal เด็กเทพความหวังใหม่ของบาร์ซ่า และการติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ในวัยเพียง 16 ปี หากใครที่ติดตามฟุตบอลลาลิก้า มีนักเตะอยู่รายหนึ่งที่มักจะพูดถึงบ่อยๆในเวลานี้ นั่นเพราะเขาก้าวขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดของประเทศสเปนตั้งแต่อายุเพียง 15 ปี เขามีนามว่า Lamine Yamal จากสโมสรบาร์เซโลนา จริงอยู่ว่านี่อาจเป็นโอกาสเพียงชั่วข้ามคืนของนักฟุตบอลเยาวชนคนหนึ่ง ทว่ามันกลับใช้อ้างถึงยังบัตรรายนี้ไม่ได้แม้แต่น้อย เพราะนับแต่ที่ได้เล่นในช่วงปลายซีซั่น 2022 ถึง 2023 ไม่น่าเชื่อว่าในซีซั่นต่อมา 2023 ถึง 2024 เขากลับพาตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นในกำลังหลักของบาร์เซโลนา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังขยับตัวเองขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ได้แล้ว Lamine Yamal เป็นใครมาจากไหน และทำไมเส้นทางฟุตบอลเขาถึงก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกัน เด็กท้องถิ่นกาตาลัน ถึงแม้ว่า Lamine Yamal หรือชื่อเต็มคือ ลามีน ยามาล นาสราอุยเอบานา จะมีคุณพ่อเป็นชาวโมร็อกโก และคุณแม่เป็นชาวอิเควทอเรียกินี ทว่าเจ้าหนูคนนี้ลืมตาดูโลกขึ้นมาในแคว้นกาตาลุญญา เนื่องจากครอบครัวของเขาย้ายมาตั้งรกรากที่ประเทศสเปน ลามีนเป็นเหมือนกับเด็กชายหลายๆคนที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพของลาลิกา ยิ่งกาตาลุญญาเป็นที่ตั้งหนึ่งในสโมสรชื่อก้องโลกอย่างบาร์เซโลนา สิ่งนี้ยิ่งกลายเป็นความฝันของเด็กหลายคนในท้องถิ่นมากขึ้นไปอีก ดูเหมือนว่าเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเด็กชายยามาลจะมาไวกว่าที่คิดเมื่อปี 2014 ในระหว่างที่เขากำลังลงเล่นกับสโมสรท้องถิ่นที่ชื่อว่า ลาตอเรตา เขาถูกดาบิด ซานเชสในฐานะบุคลากรแมวมองจากลามาเซีย ที่กำลังเฟ้นหานักเตะรุ่นปี 2007 เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอะคาเดมี่ และเขาก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ฝึกเยาวชนอันเลื่องชื่อของบาร์เซโลนา ที่ศูนย์ฝึกลามาเซีย Lamine Yamal มีโอกาสได้เข้าสู่ระบบฟุตบอลแบบจริงๆจังๆ ไล่ตั้งแต่การลงเล่นทีมฟุตบอล 7 คน และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เปี่ยมล้น ทั้งเทคนิคการเล่น เท้าซ้ายอันฉมัง จบสกอร์ดี เลี้ยงบอลติดเท้า จ่ายบอลแม่นยำ โดยเขาถูกโค้ชจับลงเล่นทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าไปจนถึงกองหลังฝั่งซ้าย ว่ากันว่า Lamine Yamal ฝึกฟุตบอล 7 คนนานถึง 5 ปีเต็ม ก่อนจะขยับสู่ฟุตบอล 11 คน และเริ่มเฉิดฉายจริงๆจังๆร่วมกับบาร์เซโลนารุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี และโดดเด่นในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ ลาลิก้าพรอมิเซ่ ที่สหรัฐอเมริกาในปี 2019 นัดชิงชนะเลิศที่เขามีส่วนช่วยบาร์ซ่าจูเนียร์ถล่มขาดเรอัลมาดริดจูเนียร์ไปถึง 6-1 พร้อมพกสถิติดาวซัลโว 7 ประตูตลอดทัวร์นาเมนต์ การเป็นแข้งสังกัดเยาวชนลามาเซียของ Lamine Yamal รวมถึงเพื่อนๆทีมอื่นๆ การันตีได้เลยว่าทุกคนจะฝึกฟุตบอลอย่างเต็มที่เพื่อต่อยอดพรสวรรค์ที่มีในตนเอง และถือเป็นการสอดรับกับนโยบายของสโมสร ที่ไม่ต้องการให้นักเตะคนใดคนหนึ่งโดนทำลายสมาธิ ตลอดจนหลุดโฟกัสของตัวเอง โดยเฉพาะการปรากฏตัวบนหน้าสื่อมากกว่าที่ควรจะเป็น เช่นในทัวร์นาเมนต์ลาลิก้าพรอมิเซ่ที่นิวยอร์กในปี 2019 แทนที่ยามาลจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ แต่เจ้าของรางวัลดังกล่าวดันเป็นของคาร์ลอส ดีส แข้งเรอัลมาดริดเสียอย่างนั้น เหตุผลเพราะบาร์ซ่าไม่สนับสนุนการมอบรางวัลส่วนบุคคลให้กับผู้เล่นเยาวชนในยุคนั้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางการป้องกันเด็กๆจากผลกระทบจากสื่อ และเพื่อเตือนสติไม่ให้ทุกคนหยุดพัฒนาตนเอง ตลอดช่วงเวลากับทีมเยาวชนอาซูกาน่า พัฒนาการของ Lamine Yamal ก้าวกระโดดจนได้รับคำชื่นชมจากกุนซือที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขา ลามีนเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่มาลาเซียควรยึดเป็นแนวทาง นั่นคือการฝึกสอนผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์อย่างน่าเหลือเชื่อเหล่านี้ สอนให้รู้ว่าเมื่อใดที่ควรทำตามแนวทางของพวกเรา และเมื่อใดที่ควรยึดตามจุดเด่นที่มีในตัวของแต่ละคน เพื่อรู้และเข้าใจในความแตกต่าง เติบใหญ่และความเชื่อใจจากชาบี ก่อนหน้าที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมซีเนียร์ ดาวเตะผู้ที่มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นแอฟริกันย้ายถิ่นฐาน มีชื่อติดทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของสโมสรไปเสียแล้ว และทำได้ในเพียงวัย 15 ปี นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ชาบี้ เอร์นันเดสจับตาดูเขาอยู่ตลอด ก่อนจะเริ่มให้โอกาสครั้งแรกกับการลงซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่ ในเดือนกันยายนปี 2022 ไม่น่าเชื่อว่าในช่วง 7 เดือนต่อจากนั้น โอกาสครั้งใหญ่จะมาเร็วเกินคาด เมื่อชาบีส่งเจ้าหนูยามาลลงสัมผัสเกมลีกสูงสุดแดนกระทิงเป็นหนแรก โดยเขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 82 แทนที่ของกาบี้ อีกหนึ่งดาวรุ่งที่ทะยานจากรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีสู่ทีมชุดใหญ่ วินาทีที่ได้ลงเหยียบสนามหญ้าที่แคมป์นูในฐานะนักเตะชุดใหญ่ แม้ Lamine Yamal ในวัย 15 ปี 9 เดือนกับอีก 16 วัน จะยังไม่ได้ทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในลาลีกา เจ้าของสถิติยังคงเป็นของลูก้า โรเมโร ซึ่งเคยลงเล่นให้กับเรอัลมายอร์กาในเดือนมิถุนายนปี 2020 ในวัย 15 ปี 7 เดือน แต่กระนั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขากลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนา ทำลายสถิติเก่าของมาร์ติเนส ซากี ที่เคยทำไว้เมื่อเดือนเมษายนปี 1922 โดยอายุ 15 ปี 11 เดือนกับ 5 วัน ตลอดเวลาในสนามราว 11 นาที ต่อหน้าแฟนบอล 88,530 คนที่แคมป์นู แม้จะออกอาการตื่นเต้นอยู่บ้าง เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเขาในยูนิฟอร์มทีมซีเนียร์ แต่เขาก็มีส่วนช่วยทีมให้เก็บ 3 แต้มอย่างสวยหรู เมื่อบาร์เซโลนาต้อนผู้มาเยือนโดยสกอร์ 4-0 โดยที่ยามาลทำลายสถิติสัมผัสบอล 12 ครั้ง จบสกอร์ตรงกรอบ 1 ครั้ง และจ่ายบอลสำเร็จ 8 ครั้ง จากความพยายามทั้งหมด 9 ครั้ง เขาสามารถกำหนดยุคสมัยของประวัติศาสตร์บาร์เซโลนาได้ เขามีบุคลิกพรสวรรค์และการจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายและการดวลตัวต่อตัวอย่างเก่ง เขาแข็งแกร่งมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม และมีการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมของชาบี้ให้สัมภาษณ์ในเกม เขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรได้โดยไม่ต้องกลัว เราจะใส่เขาไว้ในทีม ผมได้คุยกับเขาแล้ว เขารู้สึกขอบคุณและมีความสุข เขาสามารถมีส่วนร่วมได้ ผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยเราได้ ชาบี้บอกให้ผมมีความมั่นใจในการจ่ายบอลครั้งแรก และมันช่วยให้มันง่ายขึ้น จากนั้นเวลาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ ก็ให้ลองทำในสิ่งที่ผมทำมาตลอด ยามาลเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสร1วันหลังจากการเปิดตัวในฝันของเขา เมื่อได้ลงเล่นครั้งหนึ่งแล้ว แถมสถิติก็บ่งบอกว่าเจ้าหนู Lamine Yamal ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ที่เหลือก็แค่คว้าโอกาสในครั้งต่อๆไปให้จงได้ อย่างที่เรารู้กัน ในที่สุดโอกาสลงสนามของเด็กสร้างลามาเซีย ยังคงปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง มายังขวบปีปัจจุบัน 2022-2024 และทำให้เขากลายเป็นแข้งแห่งอนาคต ไม่ใช่แค่กับบาร์เซโลนา แต่เขาพกดีกรีนี้ไปทั่วยุโรป หาก Lamine Yamal ไม่โชคร้ายเกิดอาการบาดเจ็บจนเสียโอกาสลงสนาม รวมถึงการก้มหน้าก้มตาทำผลงานในสนามเป็นสำคัญ เขาอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งแข้งระดับท็อปได้อย่างไม่ต้องสงสัย